สวัสดีครับเพลงครับสำหรับในคลิปนี้จะพามาดูสเปคแท็บเล็ตของทางค่าย Samsung นะครับหลังจากที่ Samsung เปิดตัวแท็บเล็ตนะครับในรุ่นของ Galaxy Tab S8 Series ออกมาทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับในคลิปนี้เราก็เลยได้นำทางด้านของสเปค Galaxy Tab S8 เป็นรุ่นเริ่มต้นมาให้ได้รับชมกันนะครับจะมีสเปคอะไรบ้างที่น่าสนใจในรุ่นของ Galaxy Tab S8 บ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนะครับแต่ว่าก่อนรับชมคลิปนั้นฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ Samsung Galaxy Tab S8 เปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 มาพร้อมกับหน้าจอ LTPS LCD มีขนาดอยู่ที่ 11 นิ้ว ความละเอียด 2560 x 1600 พิกเซล ค่า PPI 509 PPI และให้ค่า refresh rate มาอยู่ที่ 120 Hz เรียกได้ว่าเป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ให้ขนาดหน้าจอมาได้กว้างมากเลยนะครับสำหรับ Galaxy Tab S8 ซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของการเรียนออนไลน์ก็ดี หรือการใช้งานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงสื่อโซเชียลต่างๆนะครับก็สามารถดูได้เต็มตาเลยทีเดียวนะครับมาดูในเรื่องของชิปเซตกันบ้างชิปเซตก็เลือกใช้เป็นขุมพลังของ Snapdragon 8 Gen 1 Octa Core ความเร็วของชิปรุ่นนี้อยู่ที่ 3.0 GHz GPU เลือกใช้เป็น Adreno 730 และ Samsung Galaxy Tab S8 รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน12 ครอบทับมาด้วย One UI เวอร์ชัน4.1 RAM มีให้เลือก 1 ความจุ 8 GB ROM มีให้เลือก 1 ความจุเช่นกันนะครับ 128 GB และรุ่นนี้สามารถเพิ่ม micro SD card ภายนอกนะครับที่จะใช้งานได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอยู่ที่1 TB ส่วนทางด้านของกล้องนะครับ Galaxy Tab S8 รุ่นนี้ให้กล้องมาที่ 1 เลนส์นะครับสำหรับกล้องหลัง ความละเอียดที่ให้มา 12 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล สามารถบันทึกวิดีโอได้ในระดับ 4K 30 เฟรมนะครับ ในส่วนของ Bluetooth ให้ Bluetooth มาเป็นเวอร์ชัน5.2 พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาเป็นพอร์ต USB Type C 3.2 ลำโพงมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าเสียงดังฟังชัดแน่นอน รองรับปากกา S Pen เดี๋ยวเราไปดูที่แบตเตอรี่กันบ้าง แบตเตอรี่ให้ความจุมาอยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์ สีมีให้เลือก 2 สีนะครับ สีกาไฟและสีเงิน สำหรับทางด้านของราคา Samsung Galaxy Tab S8 รุ่น Wi-Fi ราคาจะวางจำหน่ายอยู่ที่ 23,900 บาท ส่วนรุ่นที่รองรับ 5G หรือใส่ซิมได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 30,900 บาท ตอนนี้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ก็ได้วางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งทางช่องทางออนไลน์และทางศูนย์บริการนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับของแท็บเล็ตรุ่น Samsung Galaxy Tab S8 ที่เราได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจได้ไม่มากก็น้อย หากในคลิปมีอธิบายรายละเอียดอื่นใดที่ผิดพลาดไป หรืออธิบายสเปคผิดพลาดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แนะนำหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะซื้อด้วยนะครับ คลิปนี้หากใครชื่นชอบฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ